เมื่อวานก็ทั้งวันนะคะ ตกจนหนาวเลยนะคะเนาะอากาศ หนาวเย็นเลยถ้าฝนตกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะเมื่อคืนก็ทั้งคืนนะคะเช้ามาก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ไม่เอาบรรยากาศตอนเช้าๆฝนตกยังลอยอยู่นะคะลอยกระจายไปอยู่นะคะ ไม่รู้ เมื่อวานก็ทั้งวันนะคะ ตกจนหนาวเลยนะคะเนาะอากาศ หนาวเย็นเลยถ้าฝนตกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพเช้าวันพุธนะคะ นะคะ ถนนเปียกนะคะฝนตกตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะทั้งวันวันนี้ก็คงจะทั้งวันเลยนะคะ กลางคืนก็นอนห่มผ้าหนาวนะคะฝนตก นะคะบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะเช้า นี้นะคะ ขณะนี้ยังไม่6 โมงเลยนะคะยังไม่6 โมงเลยนะคะ บรรยากาศเลยนะคะ กลางคืนก็นอนห่มผ้าหนาวนะคะฝนตก นะคะบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆยังลอยอยู่นะคะลอยกระจายไปอยู่นะคะ ไม่รู้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ วันนี้ก็คงจะตกทั้งวันนะคะ ฝนตกมาอย่างนี้นะคะทำให้ลมเย็นนะคะหนาวกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆถ้าฝนตกแบบนี้นะคะทุกที่ก็คงจะตกเหมือนกันนะคะช่วงเข้าพรรษานะคะเนาะฝนจะมานะคะเมฆฝนนะคะลอยมาเต็มเลยนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่เช้าวันพุธนะคะ นะคะ ถนนเปียกนะคะฝนตกตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะทั้งวันวันนี้ก็คงจะทั้งวัน ฝนตกมาอย่างนี้นะคะทำให้ลมเย็นนะคะหนาวยังลอยอยู่นะคะลอยกระจายไปอยู่นะคะ ไม่รู้เลยนะคะ กลางคืนก็นอนห่มผ้าหนาวนะคะฝนตก นะคะบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเช้านี้ไม่ก็บรรยากาศฝนตกนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้าวันพุธนะคะ นะคะ ถนนเปียกนะคะฝนตกตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะทั้งวันวันนี้ก็คงจะทั้งวัน เมฆฝนยังลอยอยู่นะคะลอยกระจายไปอยู่นะคะ ไม่รู้ตลาดเช้าจะไปทางโน้นนะคะฝนตกนี่ไม่เดินแล้ว ฝนตกนะคะก็ถ่ายบนบ้านนะ ฝนตกมาอย่างนี้นะคะทำให้ลมเย็นนะคะหนาว หนาวแล้วคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะบรรยากาศนะคะเนาะ บรรยากาศตอน <laughs> ไม่รู้ก็ลูกมา ตกไม่หยุดเลยนะคะตกพรำๆตกตลอดนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ที่นี่ก็ตกเหมือนกันค่ะตกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อวานก็ทั้งวันเลยนะคะ กลางคืนก็นอนห่มผ้าหนาวนะคะฝนตก นะคะบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆ ดูท้องฟ้านะคะ ตกตลอดนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ที่นี่ก็ตกเหมือนกันค่ะตกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อวานก็ทั้งวันตกตลอดนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ที่นี่ก็ตกเหมือนกันค่ะตกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อวานก็ทั้งวันยังลอยอยู่นะคะลอยกระจายไปอยู่นะคะ ไม่รู้เลยนะคะ กลางคืนก็นอนห่มผ้าหนาวนะคะฝนตก นะคะบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆตก ดูท้องฟ้านะคะเมฆฝนลอยมาเต็มเลยนะคะ ก็จะตกอย่างนี้นะคะช่วงเข้าพรรษานะคะเนาะ เอาละคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะแต่เช้าเลย แม่ถ่ายบรรยากาศก่อนนะคะไม่รู้ นะคะ บรรยากาศ นะคะเมื่อคืนก็ทั้งคืนนะคะเช้ามาก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ไม่เอาบรรยากาศตอนเช้าๆฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ วันนี้ก็คงจะตกทั้งวันนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะบรรยากาศนะคะเนาะ บรรยากาศตอน <laughs> ไม่รู้ก็ลุกมา ฝนตกมาอย่างนี้นะคะทำให้ลมเย็นนะคะหนาวเลยนะคะ กลางคืนก็นอนห่มผ้าหนาวนะคะฝนตก นะคะบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆแต่เช้าเลย แม่ถ่ายบรรยากาศก่อนนะคะไม่รู้ นะคะ บรรยากาศ เมื่อวานก็ทั้งวันนะคะ ตกจนหนาวเลยนะคะเนาะอากาศ หนาวเย็นเลยถ้าฝนตกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆถ้าฝนตกแบบนี้นะคะทุกที่ก็คงจะตกเหมือนกันนะคะช่วงเข้าพรรษานะคะเนาะฝนจะ ไม่หยุดเลยนะคะตกพรำๆ ไม่หยุดเลยนะคะตกพรำๆทั้งวันทั้งคืนนะคะ วันนี้ก็คงจะตกทั้งวันนะคะ ไม่หยุดเลยนะคะตกพรำๆ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเช้านี้ไม่ก็เอาบรรยากาศฝนตกนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝนตกตั้งแต่ ฝนตกมาอย่างนี้นะคะทำให้ลมเย็นนะคะหนาว ดูท้องฟ้านะคะ ฝนตกมาอย่างนี้นะคะทำให้ลมเย็นนะคะหนาวกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆถ้าฝนตกแบบนี้นะคะทุกที่ก็คงจะตกเหมือนกันนะคะช่วงเข้าพรรษานะคะเนาะฝนจะหนาวแล้ว
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
เมื่อวานก็ทั้งวันนะคะ ตกจนหนาวเลยนะคะเนาะอากาศ หนาวเย็นเลยถ้าฝนตกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพเมื่อวานนะคะวันนี้ก็อาจจะตกทั้งวันนะคะ นะคะถนนเปียกหมดเลยนะคะยามเช้านะคะดู ท้องฟ้า ยามเช้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝนตกนะคะ เมื่อวานก็ทั้งวันนะคะ ตกจนหนาวเลยนะคะเนาะอากาศ หนาวเย็นเลยถ้าฝนตกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆถ้าฝนตกแบบนี้นะคะทุกที่ก็คงจะตกเหมือนกันนะคะช่วงเข้าพรรษานะคะเนาะฝนจะหนาวแล้ว
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ฝนตกมาอย่างนี้นะคะทำให้ลมเย็นนะคะหนาว ตกไม่หยุดเลยนะคะตกพรำๆเมื่อวานนะคะวันนี้ก็อาจจะตกทั้งวันนะคะ นะคะถนนเปียกหมดเลยนะคะยามเช้านะคะดู ท้องฟ้ากันด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆถ้าฝนตกแบบนี้นะคะทุกที่ก็คงจะตกเหมือนกันนะคะช่วงเข้าพรรษานะคะเนาะฝนจะยังลอยอยู่นะคะลอยกระจายไปอยู่นะคะ ไม่รู้เลยนะคะ กลางคืนก็นอนห่มผ้าหนาวนะคะฝนตก นะคะบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะเมื่อคืนก็ทั้งคืนนะคะ เช้า